วันนี้เอาสูตรน้ำจิ้มสุกี้แซ่บๆมาฝากเพื่อนๆครับ ไปดูกันเลยว่ามีวัตถุดิบและวิธีทำยังไงบ้าง บอกได้เลยว่าสูตรนี้ผมใช้ประจำที่ร้านนะครับ เพื่อนๆเอาไปปรับใช้เอาเอง อันดับแรกผมใช้ซอสพริกเผ็ดกลางหนึ่งถัง แล้วก็ซอสมะเขือเทศหนึ่งถุง อันดับต่อมาเป็นในส่วนของพริกขี้หนูและกระเทียมครับ พริกชี้ฟ้าแดงผมใช้สองร้อยกรัม พริกขี้หนูผมใช้หนึ่งร้อยกรัมนะครับ แล้วก็กระเทียมจีนสองร้อยกรัม ผักชีสักสามต้นก็พอ ตามมาด้วยเต้าหู้ยี้หนึ่งขวด หลังจากนั้นเราก็จะนำกระเทียมพริกขี้หนู พริกชี้ฟ้าแดง แล้วก็เต้าหู้ยี้ลงไปปั่นให้ละเอียดเลยนะครับ สำหรับเพื่อนๆท่านใดอยากจะใส่กระเทียมดองก็ใส่ได้เช่นเดียวกันนะครับ หลังจากที่เราใส่ทุกอย่างลงไปในโถปั่นแล้วก็ปั่นให้ละเอียดเลยครับ ใช้เวลาสักประมาณ สามถึงห้า นาที หลังจากที่เราปั่นทุกอย่างละเอียดดีแล้วนะครับ เพื่อนๆหาหม้อใบใหญ่ๆมาใบหนึ่งแล้วก็ใส่เครื่องปรุงทุกอย่างลงไปได้เลยครับ สำหรับในส่วนของเครื่องปรุงนั้นเดี๋ยวผมจะขึ้นให้ท้ายคลิปนะครับ เพื่อนๆเลื่อนไปดูได้เลย ฝากกันเอาไว้เช่นเคยสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่อยากขายอาหารตามสั่ง หรือว่าอยากจะทำอาหารทานเองที่บ้านนะครับ เพื่อนๆกดติดตามครัวเตยหอมไว้ได้เลย เรายินดีแบ่งปันทุกท่านทุกเมนู เพื่อนๆสามารถนำไปต่อยอดได้เลยนะครับ ปรับให้เป็นสูตรของตัวเองได้เลย ทุกสูตรทุกเมนูทำจริงขายจริง เพื่อนๆดูให้เป็นแค่แนวทางก็พอนะครับ แล้วก็เอาไปปรับให้เป็นสูตรของตัวเองดีที่สุด ไม่ต้องมาลอกกันเป๊ะๆ เพราะว่าแต่ละที่ก็ทานรสชาติไม่เหมือนกันอยู่แล้วนะครับ เอาไปปรับใช้กันเอาเอง หลังจากที่เราใส่ทุกอย่างลงไปในหม้อแล้วก็นำขึ้นไปตั้งไฟได้เลย ใช้ไฟกลางค่อนข้างอ่อน เคี่ยวไปเรื่อยๆ จนกว่าน้ำซอสของเราจะเดือด ช่วงจังหวะนี้เพื่อนๆห้ามทิ้งไปไหนเด็ดขาดนะครับ อย่าให้น้ำซอสของเราติดก้นหม้อเด็ดขาดมิฉะนั้นอาจจะต้องทิ้งทั้งหม้อเลยนะครับ ห้ามให้ไหม้หม้อเด็ดขาด จังหวะนี้ต้องคนบ่อยๆ คนเรื่อยๆ หลังจากที่เราเคี่ยวมาได้ประมาณ ยี่สิบ นาที น้ำซอสของเราก็เริ่มเดือดแล้วครับ ขั้นตอนสุดท้ายผมจะใส่งาขาวคั่ว แล้วก็ผักชี
วิธีนี้เหมาะสำหรับ
ปิดท้ายด้วยน้ำมันงาร้านอาหารตามสั่งทั่วไปนะครับ หลังจากที่เราทำเสร็จเรียบร้อยแล้วก็พักไว้ให้เย็น แล้วก็ใส่ถังไว้ หรือว่าใส่ขวดไว้ก็ได้ ใส่ตู้เย็นช่องธรรมดาได้ประมาณ สิบสี่ วันครับ หวังว่าคลิปวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับ กราบขอบพระคุณทุกท่านที่แวะเข้ามารับชม